ก็ได้ คันทุยไปกับไปทั้งซบเลยว่าซะ
แม่น ของแท้ค่ะ
<laughs> ของแท้
สามร้อยกว่าบาทค่ะ
โอ้
เอฟ ซี ค่ะ
เออ
สบายดี
อืม
ป้าลุง
ป่าลุง
อ่า
สบายดีป่าลุง
นี่เด็กน้อยผู้ชายมาแล้วพี่น้อง
สบายดีป่ะลูกพร้อมกันลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอา ไหนลูก
ไปปลาอยู่ใส่บันใส่บัน
<laughs> ผมจะเขาเที่ยว
แพ้ผู้นั้นเอา
ตัวใส่ถุงมันก็หนักแล้วเถือแล้วลูก
เนี่ย บ่มาบ่อยากได้อีกจ้าน่ะ ซื้ออย่างเดียวบ่เอา
ถ้าใส่ถุงมันก็หนักถือเอาใส่มือ
เอาไปกินอยู่โรงเรียนพี่น้อง
ขอบใจแม่เฒ่าสิ
อืม นักเรียนเขามาอีกเลยพี่น้องอะ
สบายดีป่าลุงก่อน มาไว้อีนาง สบายดีป่าลุงไหมนี่
ได้นะ
สบายดีไหมลูก
สบายดี
ยกมือสบายดีลูกยกมือ
โดย
สบายดี
เออ
สบายดี
ป้าลุง
ป่าลุง
อ่า
สบายดีป่าลุง
นี่เด็กน้อยผู้ชายมาแล้วพี่น้อง เด็กน้อยผู้ชายก็มีวะโอ้มันน่านี่นกงามมาเรีย
อืมนกงามเลย เมื่ออื่นนี่ สิเอายังหนอให้นางงามนกงามๆนี่วะ
มีเด้อ
<laughs> มือเอาดิโดมือเนาะ
เรื่องกับนมเหรอ
มันมีนม
มันได้มา
มาเอาสุมือเด้อ
เพราะหางขึ้นงอบ่หางบ่ หางมาขึ้นงอบ่
มันงอ
มันใช่ไหม
เพื่อน
ฮะ
โอ้ย จะมาใส่
มาตะบ้านนาสิปาก ปากกระเป๋า
แล้วกระเป๋า
เอฟซีฝากมา
อย่าว่าเบ็ด
มาเอาอย่างนะ
เอง
มากับเป้ากระแตบ
มาเอากระเป๋าอยู่ใส่
กระเป๋ากระเป๋าไฟเพิ่นน่ะ
ให้แล้วมาเอาอยู่ใส่
เออเออเออเขากัปตั
เพื่อนกัปตันว่าซั่น
เออ
น ความมาตะมูวาน
เอสิ อันบรรลาย
อืม
กระแบงให้ยาใส่น้ำแน่ว่ะ
อะไรนะ
เออ
พอได้พายใส่เงินนี่อันนี้ใส่เอียงเอา
อืมก็มีเยอะแบบนี้นะแบบอันนั้นเอามาใส่เนาะ
เพิ่นเลยมาบอกเลยเพิ่น
ไป
อืม
แล้วมาบอกย่อเฮือนมาอื่น
ไปย่อเฮือนมื้ออื่น
สาว
สบายดีเด้อพี่น้องสมองสบอน
ตกเล็บ
มีแต่จ้า ไก่ยังพันว่าอะไร
ผู้ให้ใครปรุงนะให้เขาใครลูกใครเยอะ
สบายดีพี่น้อง เสียบจามย่างนะกับบ่ทัน
ขายดีอะ
ขายดี
พอได้ค่าจะจามหั้นแหล้ว
อืมพอได้ขายแต่จามนี่แหละ
เบิ่งคักแหล้ว
จามนะไผมากก็อยาก อยากเอาแต่จาม
แม่นเหรอ
มีมีมื้อเช้านี่แหละ ลูกค้ามาอยากได้ไก่เลยบ่ได้บ่ได้ไก่บ่ได้
ไก่ไก่พันธุ์ว่า
เขา
ไก่ไปไส
เข้าไปจะกินไก่ละ
อืม
เฮาผัดบ่ได้มี
ปลาใช้กะละเนาะ
มันเฮาผัดบ่ได้ไปซื้อไปเลาะซื้อนะ
อืมมานะ
หน้าขาวเลยเนาะแต่เช้าเลย
อ้าวเราค่อยคานเหมือนเดิมนะพี่น้อง
เออ คนขาวเหมือนเดิม
อืม
ลิสีปากนางก็ อุ้ย เลิศ
บ่มีรูด
แม่น
อืม
บ่มีรถค่ะ
บ่มีรถบ่
แม่น
ก็ได้คันทุยไปก็ไปทั้งซบเลยว่าซะ
แม่น
<laughs>
ของแท้ค่ะ
ของแท้
สามร้อยกว่าบาทค่ะ
โอ้
เอฟ ซี ค่ะ
คือ
เอฟ ซี ไหนคะ
คือบ่เอา เอา เอามาฝากกันผัวแหน่
อืมพวกสิทาเหรอคะเดี๋ยวก็มีมาบ้างนะ
เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี เจ้าโทรมา อั่น ข้อยมักมักสาวจ่อยเนาะซั้น
ทำไม มีผู้ชาย
ผู้หญิง ข้อยมักมักสาวจ่อยนะ เลาแบบคนนิสัยดี เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เฮ็ด เฮ็ดจนแล้ว เลาอะ
<coughs> นับบ่เกียในงานพี่น้อง
อืม
เฮ็ดได้บ่ซุอย่าง
เดี๋ยว เอฟ ซี มานี่
งาน
ฮะ
งานประจำของนางคือหยัง
เห็นดีค่ะเฮือนดองค่ะ
นางนี่ไปช่วยได้เบิดพี่น้องเอ้ย
ไผห้องไผ
ว้าวนะ
ไปเอาปวนมันนำทันได้ตื่นดอก
ได้ยินเสียงผู้ชาย อั่น
อืม
ผู้ใดผู้ใด ไผนอนทันตื่น
มาคำตัน
เออ
กับเพิ่นอะไรไปเอาของมื้อซืนมื้อวาน
เออ
ปาประมาณ
ได้ อั่น กระเป๋าแล้วเอามา มาไว้ให้เบิ่งหน่อยเด้อ
สี่ร้อยบาทพี่น้องฮะ
ได้กระเป๋าแล้วมาไว้ให้เบิ่งหน่อยเด้อ
มาแม่ให้เบิ่งเด้อกระเป๋างามเด้อ
แม่น
อืม
สี่ร้อยบาทพี่น้อง
เออ
กระเป๋าหา
อุ้ยตื่นเด้อ
ปิ้ง
มาพี่น้อง
เฮ้ยงามอยู่นี่
โอ
ก็งามแหล้วเนาะ
้ ยเลิศเลยคักคักคักป๊าดเตกงามอหลี
เลิศค่ะ
เลิศค่ะ เอาเฮายามันพายเบิ่งดูห่ะบ่ทันได้จีของ เออพายเบียงบายปลดออกตัวเก่านะ
บ่คือไผเนาะฮะ
บ้า พายเฮ็ดคือแบบนี้นี่นี่คือ คือเจเอามาทางหน้านี่
นะ
ไปช้อปปิ้งเออ
อืม
เออจังสิละ
แล้ว
เออ
งามบ่พี่น้อง
งามงามงาม เปิดช่องเบิ่งหลายช่องบ่ข้างในนี่
หลาย
โอ้ย มันก็คักเลยเนาะใส่โทรศัพท์ ใส่กระเป๋าเงิน
เครื่องสำอางค่ะ
แล้วก็ลิปสติกโอ้คักคักสามสองโอ้ยกระเป๋าเงินใส่ข้างในเงิน
แม่น
แยกเขาได้นะกระเป๋าเงินใหญ่ใส่นอก ตัวนี้เงินสิใส่นี่ใส่
แม่น
ผักอะไรเนาะ
สวย
เอฟซีค่ะผากมาขอบใจเพิ่นพี่น้อง
สีงามนำ เออ
มักแม่นบ่สีนี่
ขอบใจเอฟ ซีเพิ่นว่ะ
แม่น
ถูกใจถูกใจสีนี่นะ
ใจแม่น
อืมอยากได้อยู่แต่เฮิงเลยสีนี่นะ
อืม
เออผักเนาะ
เออเออสีเขียวมาเป็น
ใจพี่น้อง
หญ้าก็มักได้สีนี่นะหญ้าก็มักนำ
อืม เทศนาก่อนต้องพามาให้ก่อน
เออใช่ก็คือแล้ว
อ้าว ของแบรนด์บ่
ไป ไปเดินห้างเด้อ
บ่แม่น
ไปเดินห้างไปช้อปปิ้งเด้อนี่กระเป๋างามห้างไซใช่ไหม
สาวได้ตี
เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปฉลอง
สนองใช่
เอ้า
ฮะ
งานเดือนเงินดองงานเดาเขาเด้
ได้
ฮะมีสีสว่าง
อันดองอันดาที่จะวาง
อ้าวเขาไปบอกเองเฮ้ย
ไม่เขาบอกว่าไปพร้อมไปพร้อมผู้คู่หัก
ไปพ่อ หักเนาะ
เขาว่า
ไอ้เขาบอก
ของเขาเจ้าเป็นน้ำใช่ไหม
กับการเจ้าไว้น้ำเหรอวะพี่นา
เออของเจ้าเป็นสีหน้า
เจ้าเราสิได้สิได้แตกพี่น้องเอ้ยเงินจากพี่นางพี่นางพี่น้อง
มาได้สิได้แต่ง
เออมื้อหน้าถ้าเจ้า
จะน่าสิได้แต่งนางวะ
มื้อหน้าถ้าเจ้าได้สมกันบ่ไปมาก่อนมาก่อนนางกำลัง
จะยังมาได้สิได้แต่งบ่
อืม
สงสัยย่านนางอยู่สิได้แต่งเอา
ยันบ่ ยันบ่บุญผสมกันพี่น้องก็บอกไก่นั่นแหล้วอืมแต่หล่อกว่าซะจ่อยขี้ร้ายพี่น้องนำ
เว้ย
บุญผสมกันดอก
คันคันไก่หล่อไก่มีเมียแล้วว่าป่านนี้กินข้าวไหม
อืม บอกไอ้บ่อยากให้แต่เช้า
ยังยังบ่ทันมีเมียยังบ่ทันหล่อเด้สะจ่อยเอ้ย
อืม รอแต่น้ำผสมกันนะพี่น้อง
เอ้านี่เด้นี่นะนี่
น้ำผสมกันค่ะ
อะไร
เป็นยัง
วิมาเป็น
เป็นยังแนว
ว่า
พี่นาง
ผสมบ่
แม่นน้ำผสมเจ้าอาเจ้าหล่อคอยขี้ร้าย
ผสม
บ้าทีละไม่ใช่สะจ่อย
ฮ่าบ๊ายบายอ่า
<laughs>
อืมคือลมเดี๋ยวน้องมา
คุณนะ
เออ
นมหน่อยเดียวเอง
เออ
อ๋อมึงหาผู้แล้วบ่
บ่เขาเปิดตู้นี่มันบ่เข้าติ
ข้าวกับเพลงลาว
อืม
อันบนลาโคกเลยมันก็ลงมาอย่างนี้แหละมืออื่นมือมือมันเนี่ย
ว่าอยากไปอยู่หาเขาไปแปดมื้อนี่
หนักหนาวเหรอ
ไปบุญหลาโคกสามมื้อ
ไปจากแปดมื้อ
โอ้ยสามมือสิไปหลายเถอะบุญเขาสามมือไปจะไปแปดมือ
โอ้ย
ว่าม่วน
นางงามเพิ่นจากไปแปดมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่นน่าจะสุดเลยพี่น้องเออสิไปจักแปดมื้อนี่เออ
นางยังโสดสิไปหาเอาผัวเพิ่นว่า
มาเดี๋ยวผัวเล่นไปเรื่อยๆ
เอ้อบ่เอาข่อยแหละ
เล่นเพราะม่วนพี่น้องฮะ
มันน่าสิเว้านะ
บ่เอาข่อยแหละ
ฮะ
บ่เอาข่อยติ
เอาไปหาหมุนนะนะพี่น้อง
ห้องข่อยแล้วได้เหลือแต่ติดเพดานเท่านั้น
อืม
กับติดไฟบัดนี้
ว่า
อืม
มันน่าสิเว้า
อืม
แต่ติดแอร์บ่
ว่าเอาผัวงาม
เนี่ยผสมกันพี่น้องกับเขาก็บอกกันผสมกัน
เพิ่นว่าย้านบ่สมกันกับบ่าวไก่เพิ่นว่า
แม่นนางขี้ร้ายนะ
โอ้ก็นางงามส่ำนี้แหล้วนางว่านางขี้ร้ายก็นางงามส่ำนี้แหล้วเนาะสิให้งามส่ำใด
ผสมกับบ่ไก่ดอกบ่ไก่หล่อกว่า
โอ้ย
จะไปใช้มือนี่
สิไปสอยเงินดองเขาแล้วเขาจะมาบอกให้ไปเอ่อย่อพระเขา
มื้อมื้อนี้ เออ
ตอนประมาณบ่ายสองโมง
เออ
เบิดแม่ก็บอกน้องก็บอกอ้ายก็บอก
อืมคนนี้แล้ว เมื่อกันพี่น้องลากับพี่น้องบ๊ายบาย
แล้วบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
คลิปหน้า
ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ
กดไลค์กดแชร์ค่ะช่อง
บ่าวไก่
ช่องบ่าวไก่พี่น้อง
ขอบคุณล่วงหน้า
เท่าที่รักค่ะล่วงหน้าบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รัก
ที่รักค่ะ
ไปพัฒนาไปเสื้อมาให้
โอเคโอเค โอกาสหน้าเพิ่นสิมาซอยเพิ่นว่าพี่น้องตอนนี้คนบ่หลายเพิ่นว่า
อ้าวอีเตี้ย